สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nichakannn ศรีชุนสิน จากคณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการงานนิทรรศการและงานอีเวนต์ เพลงที่เลือกมานำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นเพลง Luxury ของ ดีเจรัต เพลงนี้อยากสื่อให้เห็นถึงความสำคัญของความสุข ว่าบางทีมันไม่ได้มาจากสิ่งของหรือความเป็น material เสมอไป แต่เป็นคุณค่าทางความรู้สึกผ่านเนื้อเพลงแค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปถึงหัวใจ แนวเพลงนี้จะเป็นเพลงที่มาพร้อมท่อนแรป ในเพลงจะสอดแทรกความโรแมนติกผ่านเครื่องดนตรีที่มีความ original อย่างไวโอลินเมโลตอน เครื่องดนตรีที่ไม่ได้มีการทำ sound มา รวมถึงเครื่องดนตรีคลาสสิกอื่นๆ ทำให้ mood เพลงดูโรแมนติกขึ้น และไม่มีความเก่า sound design มีความสากลขึ้นคอร์ดที่มีความแจ๊สอยู่ด้วย ถึงเมโลดี้ใน hook จะมีความไทย แต่ว่าโดยรวมดนตรีจะมีความเป็น international ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ